สวัสดีครับ ผมสทชิน สมโภชหันธกิจนะครับ ก็วันนี้มาอบรมครับ ผมก็มาเข้าพักที่โรงแรมพันล้าน บูติกรีสอร์ทนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยห้องห้องพักของผมนะครับ อ่า บี หกศูนย์สอง ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในห้องกันว่ามีเป็นยังไงครับ ที่พักมาดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับมีได้เตียง เตียงคู่นะครับ ห้องพัก ก็สวยงามมากครับ อ่า สำหรับห้องพักมีมีทีวีเฟอร์นิเจอร์ครบครับ แอร์ตู้เย็นนะครับ มาดูครับตู้เย็น ตู้เย็นมีอะไรบ้าง นี่มีน้ำ น้ำเย็นไหม ไม่เย็น เพราะไม่เสียบปลั๊กทีนะครับ เราต้องเสียบปลั๊กครับ ไม่เสียบปลั๊กน้ำไม่เย็น เพราะฉะนั้นต้องเสียบปลั๊กนะครับ มีการน้ำร้อนครบ ส่วนห้องอาบน้ำก็นี่ครับ มีอ่างล้างหน้า สบู่ ครีมอาบน้ำ นี่ครับ เป็นฝักบัวครับ อาบฝักบัว นี่ โอ้ เรียบร้อย ส่วนด้านนอกระเบียงก็มี นี่มีระเบียงนั่ง เพื่อจะเปิดออกมาชมวิวได้นะครับ นี่ครับ โดยรวมถือว่าโอเคมากนะครับ สำหรับห้องพักราคาหลักพัน สุดยอดครับ วันนี้ก็มารีวิวแค่ห้องพักแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย